เออตอบ
ตามผมเหรอ
ชัดเลย
เอาจัดเลยไหมล่ะ
ชัดเลย
ตั้งสติก่อนเพื่อนตั้งสติก่อน
อ่า
ไม่ไม่
เต้ยเต้ยจะตอบไหม
ไม่ตอบผ่านผ่านผ่าน
เบอร์เจ็ดแล้วกันครับ
เฮ้ยมันตามสูตรเปิดเบอร์เจ็ดนะ เรียบ
เฮ้ย
อะไรวะ
กูรู้แล้วแม่งใช่แน่เลยมาเยอะ
เบอร์สิบสองครับ
เบอร์สิบสองนะ ปึ๊บ
อือหือ
อะไรวะเนี่ยโอเครู้อยู่
มีตอบอะไรดีวะเนี่ย
แกพี่เต้จะตอบใช่ไหมเมื่อกี้
ไอ้ยเอาเบอร์สิบสี่ก่อนเลยเบอร์สิบสี่ครับ
เฮ้ย
เบอร์สิบสี่ โอเคเบอร์สิบสี่นะมา โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ได้ขาดทรายแล้ว
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับเรื่อยเปื่อยไดอารี่อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในรายการทายไปเรื่อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ อยู่กับผมครับพี่เต้ยครับ
วุฒิครับ
โมครับ
นี่ครับ แล้วก็พี่บอลนะครับเหมือนเดิมครับผมพี่บอลครับวันนี้เรามาทำอะไรครับผม
เนี่ยวันนี้เราก็มาอยู่ในการทายไปเรื่อยอีกแล้วนะก็คือรายการอ่าทายไปเรื่อยในรอบนี้จะเป็นทายไปเรื่อยแบบเปิดจิ๊กซอว์นะก็คือเกี่ยวกับ Doraemon ทายเกี่ยวกับของพิเศษของ Doraemon ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ นั่นแหละแล้วก็
อ๋อ
สามารถตอบแบบเป็นการใช้งานของมันก็ได้นะว่ามันทำอะไรได้อะ
โอเคครับ
ประมาณนั้นอ่ะ
โอ้โอเคคือ คือไม่จำเป็นว่าต้องตอบชื่อมันอย่างเดียวคือการใช้งานก็ได้แล้วโอเคโอเค
ใช่ อืมอืมใช่ใช่โอเค แล้วก็โอเคไปดูกติกากันก่อนดีกว่า
กฎกติกาการให้คะแนน ข้อที่หนึ่งถ่ายภาพของวิเศษของ Doraemon จากภาพจิ๊กซอว์ที่ปิดอยู่ ข้อที่สองสลับกันเปิดจิ๊กซอว์แต่ละแผ่นป้ายโดยคนที่เปิดจะมีสิทธิ์ตอบ ข้อที่สามคนที่เปิดแผ่นป้ายจิ๊กซอว์เลือกได้ว่าจะตอบหรือจะข้ามก็ได้ ข้อที่สี่สามารถเปิดแผ่นป้ายจิ๊กซอว์ได้แค่คนละสองรอบเท่านั้น ข้อที่ห้าถ้าตอบถูกจะได้หนึ่งคะแนนถ้าตอบผิดหมดสิทธิ์ในการตอบในข้อนั้น และข้อที่หกตอบคำถามหมดทุกข้อใครได้คะแนนมากที่สุดเป็นผู้ชนะ
ดูโอเคก็ดูกติกากันจบไปแล้วนะครับ โอเคขิงกันสักหน่อยก่อนเริ่ม Doraemon เนี่ยพวกคุณเป็นไงพี่วุฒิไป
อังอังอังโตเตปตาติจุกิโตเตเอ็มบะเบนี่
กูกูยังร้องได้เลยเพลงเนี้ย
<laughs>
เก่าจัด
มันอยู่ในมันอยู่ในความทรงจำผมเติมมา
Doraemon มันต้องเพลงนี้ดิ It's so so la de iru kara It's so so bani te ไม่เคยฟังเลยเหรอเพลงของมาสกิสุดาอ่ะไปโอเคไม่เป็นไร้
ไม่เคย โอ เมื่อวานกินข้าวผัดกะเพราด้วยกันอยู่
เออ
จำได้แล้วจำได้
เออ
โอเคไปพี่เต้ยเลย
เออ
Doraemon เป็นไงพี่เต้ย Doraemon
โอ้มึงจำได้ไหมวันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้ากูนี่ดึงผ้าห่มมาดูดมือแป๊บๆเลยนะ
คืออะไร
รอดูเลยอะ รอดูเลมอนไง
โม้ไปเรื่อย
อ๋อ
ต้องนายอะ ช่องเก้าอะ
คุณดูอะไรที่มันสัญลักษณ์ไอ้ส้มๆม่วงๆดำๆหรือเปล่า
อะไรอะ
นี่เวลาเวลาเปิดเข้าวิดีโอมันนะ
โอ้
อะไรนารูโตะอ่ะ
อะไรวะ
โอ้
เดือย
ข้าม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 มันเถอะ
อะไรไปข้าวข้าวไปโมจิไป
ข้ามข้ามข้าม เออเมื่อกี้
ก็ผมคิดว่า The Movie ผมน่าจะดูทุกภาคนะ
Wow.
อ่าล่าสุดนี้ก็เอ้ยไม่สิต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย Doraemon เขาเป็นสีเขียวใช่ไหมยังไม่ใช่สีฟ้าเหมือนทุกวันนี้
เดี๋ยว
นะ
สีสีสีเขียวอ่ะสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
สีเหลืองสีเขียว เหลืองหรือเขียวอะอะไรทำนองเนี้ย
เหลืองดิ
เออ
อืมมันมันโดเรมีอะไรเงี้ย
เอ๋
มันจะ
เออ
ก็คิดว่า
คือคือคือจะเท่อยู่แล้วนิดเดียว
เออคิดว่าได้กันไหมคิดว่าได้ไหมของพิเศษเนี่ย
อืม ได้เลยอะ
สิ่งที่เอามาไม่ยากเลยนะ
ใช่ โอ้โหใครก็เคยดูการ์ตูนเนี่ยใช่ใครก็เคยดู
ง่ายเลย โอ้โหถ้านับแค่เคยดูว่าหลายเรื่องเลยไอ้เหี้ยโอเคเราไปเริ่มกันเลยไหม
ครับผม
ครับผม
Go let's go
โอเคอันนี้เห็นโจทย์ไหม
เห็นครับ
เห็นครับ
โอเคก็มาในเริ่มในข้อแรกกันเลยดีกว่าก็คือทายไอ้สิ่งของนะก็คือของวิเศษของ Doraemon นะโอเคใครจะเริ่มก่อนบอกเลยเริ่มก่อนได้เปรียบนะ
ไปเริ่มก่อน
ผมครับ
ผมแล้วกัน
อ่ะ
เฮ้ย
ปล่อยยิงถูกไหม
ใช่
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
โอเค ออกออกมาทุกคนนะเดี๋ยวนับให้
ยังยิง
โอเค
เลยหลับตาด้วยก็ได้ไหม
ยังยิงยาวปากกระเป๋า
หนึ่งสองไปพี่วุฒิออกไป
เอาวุธมึงตกไปวุธมึงตกไป
ออกไป โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ไป
จบ
โอเคพี่เต้เริ่มก่อน
เอ้ย
พี่เต้โมจิวุฒินะ
เนี่ย
คนที่ชนะจะได้เริ่มเป็นคนแรกในรอบต่อไปนะโอเคปะ
โอเค
โอเค
โอเคครับผม
แกเห็นโจทย์ไหม
หมายเลขสิบครับเห็นแล้วครับ
ใจเย็นนะสัตว์
ใจเย็นใจเย็นโอ้
โอเค เดี๋ยวเราขอ
เพื่อนผมมาไฟแรงจริงไหม
ขอเช็คนิดหนึ่งขอเช็คนิดหนึ่งโอเคยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเคถ้าพร้อมแล้วก็พี่เต้เริ่มก่อนนะโอเคพี่เต้เปิดหมายเลขไหนครับ
หมายเลขสิบครับผม
มันเหมือนมันรู้เยอะนะมันเปิดขอบขอบเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ผมตอบเลยได้ไหม
ผมตอบเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องให้คนที่เปิดตอบครับคนที่เปิดมีสิทธิ์ตอบก่อน
โอ้ย หน้ามันโง่มันตอบได้ไงเนี่ย
มึงตอบเลยเหรอ กูต้องกูต้องตอบอ่ะ
ถ้าไม่ตอบก็คือผ่าน
อ่าถ้าถ้าตอบมีมีได้ตอบรอบหน้าไหม
ไม่ไม่ได้ตอบรอบหน้าตอบได้รอบเดียว
ผ่านนะผ่านผ่านนี่
โอเค
โอ้มึง
วันโมจิจะเปิดหรือว่าจะตอบเลย
ตอบเลยครับ
เฮ้ยตอบเลยเหรอโอเคงั้นโมจิตอบมาได้เลยครับ
โอ้โห
ก็คุมการเวลาครับ
โอ้
โอ้โหว่าแล้ว
ยไอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โง่
เดี๋ยวว่าคุณเวลาเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับว่าคุณการเวลา
แย่
เอาคุณลืมเฉลย
กี่คะแนน
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรก็เฉลยทีหลังอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
เออ
เออมันก็คือก็คือสีแดงเนี่ยมันจะมันจะ อะไรอ่ะ มันจะเพิ่มเวลานะมันก็เพิ่มอายุอ่ะสีน้ำเงินก็คือย้อน
โคตรเท่
ใช่ไหมมันมีสองด้านอันเนี้ยถ้าจำไม่
จำ
คือพวกองค์
ผิดครับ
ไม่ได้
เนี้ยอยู่ในภาคไดโนเสาร์ของโนบิตะจำได้เลยมันเอาไปฟักไข่อ่ะ โอ้ย
ที่มันรู้จริงเหรอเออมีมีไดโนเสาร์ตรงนี้สามมีมีมันเอาไปฟักไข่จริง
เป็น item เป็น item ที่โนบิตะกับ Doraemon ใช้เยอะมากเลย
ใช้ใช้บ่อยนะผ้าเนี้ยใช้บ่อย
บายบายบาย
ใช้บ่อยใช่
แต่เต้แต่เต้สติมันไม่ค่อยอะไรสักหน่อยอ่ะมันโอ้โหอะไรวะ
ๆไม่ใช่
มันดมกาวมันดมกาว
อยากให้มันแน่ใจไงกูผิดพลาดมาก่อนนี่อ่ะ
มันดมกาว
เออ
โอเคข้อนี้โมจิบอกไปหนึ่งคะแนนนะรอบต่อไปจะเป็น
ไปตอบพลาดแล้ว
เยอะ
โมจิเป็นคนเริ่มนะโอเคไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าแล้ว ครับ
ครับผม
โอเคมาได้อยู่เว้ยโอเค โมจิเลือกมาหนึ่งป้าย
แล้วใครที่สองอ่ะ
ที่สองคือพี่วุฒินะวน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 เหมือนเดิมแต่ที่สองเป็นพี่วุฒิเออ
ใครที่สอง อ๋อโอเคโอเค โอเค
โอเค
เลือกเลยนะ
เลือกเลยเลือกเลย
ข้อสิบหกครับ
เบอร์สิบหกโอ้โหเฮียมันดูมาเยอะเลยมันเอากรอบมันเอากรอบเลยอ่ะ
เอา
โอเค
เอาครับตอบ
เบอร์สิบหกแล้ว
อะไรอะ
มา อุ้ย
โอ้โหโคตรง่ายเลย
ไม่อะไร
อ๋อ
ว่ะ
ตอบเลยได้ไหม
ใช่ โอเคโมจิจะตอบนะโอเคโมจิตอบว่าอะไรครับ
โอ้โห
วุ้นแปลภาษา
วุ้นแปลภาษานะ แปลเกาหลีนี่ผิด
ง่ายเหรอ
ไม่ใช่นะ
โอ้โห
โอ้ยโง่ กูคนนี้กูรู้แล้วเนี่ย
เนี่ยพี่วุฒิจะเปิดไหมหรือว่าจะตอบเลยจะ
โอ้โห
เปิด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 
โชว์เทพไหม โอ้ยใจไม่ถึง
เปิดเปิดให้มันหน่อยให้มันดูหน่อยให้มันดูหน่อย
ใจไม่ถึงไอ้เหี้ยคนใจไม่ถึงมันเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
คือใจไม่ถึงไอ้เหี้ยใจไม่ถึง
โอเคพี่วุฒิเปิดเลขไหน
ผมขอเบอร์ เบอร์สิบเอ็ดสิบเอ็ดเลย
สิบเอ็ดเลยนะโอเคเปิดเบอร์สิบเอ็ดนะปึ๊บ
ครับผม ไม่ช่วยอะไรเลย
มา เฮ้ยมึงบอกมึงรู้แล้วเนี่ยอ่าตอบมา
เออเป็น ส่วนตัวส่วนตัวผมตอบเลยแล้วกันผมคิดว่าเป็น Time Machine
Time Machine เหรอมั่นใจปะเนี่ย
ครับผม
ให้โอกาสเปลี่ยนจะเปลี่ยนไหม
โอ้นี่ง่าย
ฮะ
เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนแล้วได้อะไรผมเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
โอเค Time Machine นะ Time Machine เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ Time Machine นะ
เจ็ดเก้
โอ้โห
โอ้โห
มุมเนี้ยที่โมจิเปิดนะ
โอ้พวกคุณฝีมือไม่ถึงไม่ถึงผมบอกเลย
มึงควรจะตอบตั้งแต่ก่อนเปิดนะมันจะดูเท่กว่านี้ไอ้เหี้ย
ผมจะเป็นฟอร์
เออ
ครั้งหน้าผมจะผมจะตอบแบบไม่ต้องเปิดเลยดู
โอเคพี่วุฒิบอกไปหนึ่งคะแนนนะเฮ้ยพี่เต้หวั่นๆก็ได้ต่อไปพี่วุฒิเป็นคนเริ่มนะ ถึงพี่เต้กูไม่น่าโอเคไปข้อที่สามกันดีกว่าเฮ้ยระบายจากวะ
มาเลยดิ
เดี๋ยวข้อที่สามนะพี่วุฒิ พี่วุฒิเลือกมาหนึ่งป้ายครับ
อืม
นี่เปิดตรงกลางมันง่ายไป
เบอร์เจ็ดครับเลขเจ็ดครับ
เลขเจ็ดนะ
ไอ้ตรงกลางมันง่ายไป
ครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่เฮ
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อืม
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ทำมาเล่นไปตอบเลย
รู้เหรอเฮ้ย พี่มันรู้อ่ะโอเคตอบมาเลยพี่วุฒิ
ผมพูดเล่นครับผมไม่ตอบหรอกผมพูดเล่นเฉย
อ้าว
โอ้โห
ตอบ
ๆแต่ที่ แต่จะให้ตอบเลยไหมผมผมผมเอาแล้วผมผมเป็นแชมป์ขึ้นมาเนี่ยพวกคุณนี่คิดแต่คิดแต่กันเลยนะร้องไห้กลับบ้านเลยนะ
เดี๋ยวกี้
ถ้าคุณมั่นใจคุณก็ตอบเลย
ผมตอบเลยตอบเลยไหม
อ่าตอบมาเลย
เออ
มั่นใจคุณตอบเลย
ผมผมรักเพื่อนผมผมให้โอกาส เพื่อนตอบไป
มันไม่รู้ทุกคนมันไม่รู้
ไม่ผมไม่ชอบคนเช้าอ่ะเอา
โอเค
มันดึงเวลาแต่
ตอบเลย
อ่า
ว่า
คอปเตอร์ไม่ไผ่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 
ตอบตอบ ตอบมาตอบมาตอบมา คอปเตอร์ไม่ไผ่นะ คอปเตอร์ไม่
ใช่
ไม่น่าใช่นะ
ไผ่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับคอปเตอร์ไม่ไผ่นะ
เออโอ้
โอ้โห
แล้วมันสีนี้เหรอ
เป็นสีในการ์ตูนเลย
ไม่มันพยายามหาสีมันพยายามหาสีให้เป็นเงี้ยแต่คือดูรูปทรงดูความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นอันนี้
เฮียมันขิงเลยพี่คุณบอกไปอีกหนึ่งคะแนนแล้วในข้อเนี้ย
อ๋อ
โอ้โห
ไม่ก็รู้ว่าตอนกูดูมามันมันเป็นสีอันนั้นเว้ยไม้ไผ่มันเป็นสีไม้ไผ่เลยเว้ยเออ
เหลืองใช่ไหม ใสใสไม่ใสไปเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเกมโคตรเร็วเลยย่ามีเจ็ดข้อใช่ไหม
อยู่กลางคืนไง
ใช่นึกว่ามันจะนานกว่านี้ ไอ้เหี้ย
เป็นไปได้ว่าไอ้ไอ้เนี่ยอาจจะอยู่ในเอ่อ ภาคภาค The Movie ก็ได้เพราะว่ามันถอดรองเท้าใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
อาจจะอยู่ในภาค The Movie ก็ได้อาจจะ
เอาผม
ไม่ไปจับได้มา
เป็นเอ่อ
ไม่ไม่รู้ครับไม่รู้
ไดโนเสาร์โนบิตะก็ได้
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ โอเคพี่วุฒิบอกไปหนึ่งคะแนนไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าโอ้โหด้วยความไวเลยนะ
ครับผม
เริ่ม
ไม่ต้องมีกูก็ได้นะเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
พี่วุฒิอ่า
กลับไปใจ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ยังเป็นสิทธิ์ของพี่วุฒิอยู่แล้วในข้อนี้โอเค
โอเคโอเค
เรื่องมาอ่า
ผมขอเบอร์ เบอร์หนึ่งแล้วกันครับผมอยากให้โอกาสเพื่อนเลยใช่ให้โอกาสเพื่อนเลย
เบอร์หนึ่งเลยเหรอ โอเคเบอร์หนึ่งมาครับ เว้ย เปลี่ยนอะไรไปเนี่ยแป๊บนึงนะในก่อน
เฮ้ย
ตอบตอบตอบเลยตอบ
เฮ้ย
ตอบเลย
ดีว่า
จะตอบไหมครับ
ผมตอบเลยแล้วกันนะผมตอบเลยนะ
ตอบเลยเหรอตอบเลยถ้าตอบแล้วตอบไม่
ตอบเลย
จะผิดจะถูก
ได้อีกแล้วนะ
จะผิดจะถูกไม่เป็นไรผมให้โอกาสเพื่อนอย่าให้เพื่อนอย่าให้มันสูสีกัน
อ่า
นี่อย่ามาขี้โม้
จัด จัดมาครับ
เอ่ออะไรนะคือบอกไม่ไม่จำเป็นต้องบอกชื่อก็ได้ใช่ไหมขอแค่ลักษณะแล้วก็วิธีการใช้
อ่าได้ได้ได้ ได้ได้
เอ่อ ไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นปืนที่สวมมืออะที่สวมข้อมือให้กับ
อ๋อ
เอ่อ shotgun อะไร
ปืนอ่านอากาศนะนะ
ปืนบาซูก้า เออมือเออเอามือแหละโอเคนั่นแหละ
เออ
ปืนอ่านอากาศเดี๋ยวคิดก่อนโอเคไม่ถูกนะคิดว่าไม่ถูกนะปืนอ่านอากาศไม่ถูกครับ โอเคเป็นตาของพี่เต้นะคิดว่าไม่ถูกนะครับ
เฮ้ย หมายเลขหกครับ
ไม่ใช่ หมายเลขหก โอเคหมายเลขหกไม่ครับโอเค
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ผ่านแล้วผ่าน
อ่าโอเคตามไปเป็นเลยเหรอไม่คิดเลยเหรอ
<laughs> ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่วิเคราะห์เลยเหรอ โอเคโมจิครับโมจิเรียกได้หรือได้นะหรือว่าจะตอบเลยโชว์เทพ
ส่ง
เออ
ก็ได้นะ
สิบเอ็ด
ส่งมัน
โอ้ยสิบเอ็ด
ส่งมันยังเดิมอยู่อะมันยังทรงเดิมอยู่เลยอะ
โอเคหมายเลขสิบเอ็ดนะ
ผมก็คิดว่าเป็นปืนอะ
เปิดมาครับอืม
ประตู
เหมือนเดิมเลยเพื่อน <laughs> ถามไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
โอเค
อ๋อ
เฮ้ยโมจิรู้แล้วเหรอโอเคโมจิจะตอบใช่ไหม
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว รู้รู้แล้ว
โอเค
ตอบได้เหรอ
โม
ตอบได้ดิ
มันไม่มีโอกาสแล้วนะ
ตอนนี้
อ่าอุโมงค์ย่อส่วน
อุโมงค์ย่อส่วนนะอธิบายนิดนึง
ก็คือถ้าเข้าไปแล้วเราจะตัวเล็กลงอ่ะ
โอเคอุโมงค์ย่อส่วนหรือว่าอุโมงค์อะไรวะกาลิเวอร์นะ โอเค
อืม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับอุโมงค์กาลิเวอร์นะอุโมงค์ย่อส่วน
อ๋อ
แกมาจีบอกเป็นหนึ่งคะแนนนะโอ้โหเหี้ย
โอ้ปืนอากาศมันใหญ่มากเลยวะ
อะไรวะ
<chuckles>
โอเคก็ไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าเฮ้ยผมว่าอีกวะข้อที่ห้าแล้วนะ
ไวมาก อืม
โอ้โหเอาดีไปว่ากิมดีโอเคข้อที่ห้าแล้วก็พี่โมจิไปสิทธิ์เปิดต่อนะไปโมจิเรียกมาดึงไป
สิบสามครับ
สาม อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ สิบสามนะแกเปิดป้ายสิบสามนะ
อือหือ
อะไรอ่ะ
ผ่านครับ
<chuckles>
ยังไม่รู้เลยคืออะไรอ่ะ โอเคพี่เวิร์ดเรียกมาถึงไปหรือว่าจะตอบเลย
เออ หมายเลขสิบสองครับโอ้ยเก่งไป
ไม่ไม่ไม่ตอบเหรอ โอเคหมายเลขสิบสองนะมีที่อะไรวะ
เก่งไป โอ้
เป็นผมผมตอบแล้วเมื่อกี้
เออ
โหเก่งเหลือเกินมันเลยเก่งเหลือเกิน
โอเคหมายเลขสิบสองเปิดมาเลย
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
ดำปึ๊ดดำปึ๊ด
มันคืออะไรอ่ะ
ผ่านผ่านนะผมไม่ไม่ได้
พี่ไม่ตอบเหรอเปิดได้แค่คนละสองรอบเลยนะ
<chuckles>
เออได้ไปเดี๋ยวค่อยค่อยมากัน
โอเคพี่เต้
ให้โอกาสเพื่อนหน่อย
เออ
พี่เต้จะตอบเลยไหม
เบอร์หก เบอร์หกครับยังครับยังยัง
เบอร์หกนะโอเคเปิดเบอร์หก เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย <chuckles> มันมีสี
ยังไม่รู้
อันนี้ก็บิ้วจังเลย
แดง
ยังไม่รู้จริงกูไม่รู้จริงกันเนี้ย
อะไรวะมัน
มีสีแดงมีสีขาวมีสีดำ
เออตอบ
ตาผมเหรอ
ชัดเลย
เอาจัดเลยไหมล่ะ
ชัดเลย
ตั้งสติก่อนเพื่อนตั้งสติก่อน
อ่า
ไม่ไม่
เต้ยเต้ยจะตอบไหม
<chuckles> ไม่ตอบผ่านผ่านผ่านจำไม่ได้อะจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยว
เกมว่าเจีย
อ่า เบอร์เจ็ดแล้วกันครับ
เฮ้ยมันตามสูตรเปิดเบอร์เจ็ดนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
กูรู้แล้วแม่งใช่แน่เลยมาเยอะ
คืออะไรวะ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อ่า ตอบเลยแล้วกัน
เอาเกียร์ตอบ
ไหนๆก็ข้อสุดท้ายแล้ว
ตอบไอ้ยมีเจ็ดข้อมีเจ็ดข้อ
อ่า
อ๋อไปถึงเปิดมาตอบ
ปืนใหญ่
โอเค
ปืนใหญ่อัดอากาศ
ครับต่อ
โอเคปืนใหญ่อากาศนะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับปืนใหญ่อากาศ
โอ้โห
โอ้
ไอแดงไอแดงคือกลาง
อ๋อมันกลับมันเนาะมัน มันกลับด้านอ่า
ใช่กลับด้านกลับด้านกูแม่งยังดูไม่ออกเลยเดียว
คุณพี่บอลคุณที่ข้อเมื่อกี้ผมตอบไปแล้วนะปืนใหญ่อากาศอะผมได้คะแนนได้ไหม
โอ้
ลบคะแนนเหรอโอเคลบหนึ่งนะพี่วุฒิลบหนึ่งครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว แซวแซวรักเพื่อนเลยแซว
โอเคโมจิบวกไปหนึ่งนะอ่าสรุปคะแนนนิดนึงตอนเนี้ยพี่วุฒิสองคะแนนโมจิสามคะแนนแล้วพี่เต้ศูนย์คะแนนนะครับโอ้โห
ครับผม
คุณมาทำไมคุณเต้ยคุณมาทำไม
จาก
เออคุณไม่โปรเลยว่ะเดี๋ยวเออ
ไม้มันเต็มเฟรม
โอ้
มันเรียกโจทย์มีประโยชน์กว่าไอ้เหี้ย โอเคไปข้อต่อไปเลย
เอาต่อเลย เออ
ข้อที่หกโมจิยังเป็นสิทธิ์ของโมจินะ
เบอร์สิบสองครับ
เบอร์สิบสองนะ ปึ๊บ
อือหือ
อะไรวะเนี่ยโอเครู้อยู่ จำได้แล้วเห็นทะเลนั่นแหละอ่ะไม่หรอไม่ตอบเลยนะพี่วุฒิตอบโชว์ดิ
ผ่าน ผ่านครับ
เฮ้ยขอตอบขอตอบ
เฮ้ยพี่พี่วุฒิตามพี่วุฒิครับ
เฮ้ย ใจเย็น เออเบอร์หกครับ
ไม่ตอบบอ
ยังยังก็ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
เบอร์หกเบอร์เบอร์หกนะ
ครับผม
เออเบอร์หกครับ
Wow.
โอ้โห
ลายสวยทะเลขาว
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันอันนั้นขยายนั้นไปหรือเปล่าวะเอา
อืม
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
ขอผ่านครับ
นี่เห็นท้องฟ้ายังตอบไม่ได้อีก
คือตอบอะไรดีวะเนี่ย
แกพี่เต้จะตอบใช่ไหมเมื่อกี้
ไอ้ยเอาเบอร์สิบสี่ก่อนเลยเบอร์สิบสี่ครับ
เฮ้ย
เบอร์สิบสี่ โอเคเบอร์สิบสี่นะว่า โอ้ยเหี้ยอะไรไม่ได้ขาดทรายแล้ว
เฮ้ย ทะเลท้องฟ้าหาดทราย
ครบ
โอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไม่ได้
ก็ตอบครับ
นะ
เฮ้ยเห็นจริงว่ะโอเคตอบไหมถ้าเห็นจริงก็ตอบนะ
เอ่อ
อะไรวะ
ประตูไปที่ไหนก็ได้
ประตูไปที่ไหนก็ได้นะโอเค เรามาเริ่มเปิดกันเลยไหมประตูไปที่ไหนก็ได้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะอยากดูไหมว่ามันคืออะไร
เอ้ย อยู่ข้างล่างอะมันอยู่ข้างล่างอะไอ้ไฟไฟอะนั่นไง
นี่เปล่าอันนี้เปล่าสอบสอบที่เปล่า สีชมพูเนี่ยไม่อยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
<laughs> ไม่น่าใช่อะไรนะ เออ
โอ้เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอแล้วอะไรข้างล่างนะ
ไม่มีอะไร
แต่กูคิดว่ามันเปิดแล้วมันมาเจอนี่ไง
แย่จะเลย
อะไรวะ
เนี่ยแหละ
ประตูไปไหนก็ได้นะ
คือมัน
เฮ้ยกูมาแล้วเว้ยกู
คือ
จินตนาการมันล้ำมาก
มาแล้ว
หลับ
จินตนาการมันไม่ได้มันล้ำเกินแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรที่มันเห็นแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประตูเลยมันตอบไปเอง
เออกูนึกว่ามันเห็นขอบไอ้สีชมพูตรงนี้แล้วเว้ยแต่แม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ยเห็นอะไรก็ไม่รู้ข้างล่างตอบประตูไปไหนก็ได้
แต่ แต่เชื่อมโยงคะแนนเต็มพวกมึงอะ
เออ
โอ้โห แปลกๆมันไม่
กูปวดหัวว่ะ
พวกมึงเตรียมกันมาเนี่ย
โอเคข้อสุดท้าย เฮ้ยข้อสุดท้ายมีโบนัสนะเนี่ย
เอาเอาเลย
เฮ้ย หมื่นคะแนน
บวกสามคะแนนเลยนะโบนัสอ่ะ
โอ้ย
何？
โอเค
อืม
เฮ้ยยอมกันไหมเนี่ยยอมเหรอ
ผู้หน้าผมมันยอมเหรอผมได้สามคะแนนนี่มาผมจะเป็นแชมป์ให้ทุกคนดูเอง
ที่ผ่านมาผมได้มาสามคะแนน
ก็ถือว่า ถ้ามึงตอบได้ก็ชนะปะวะคือฉีกเลยนะเว้ย
เออเต้ยถ้าเต้ยตอบได้ก็เต้ยก็ชนะเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมโอเคบนข้อสุดท้ายเนี่ยบวกโบนัสสามคะแนนนะ
เออ
คือใครได้คือชนะเลยอะ แต่เริ่มที่พี่เต้นะ
เอ่อ
โอ้โห
เบอร์สิบครับ
เอาเลยเอาไปสิบเลยเหรอ
โอ้โหมันไม่วัด
เอาเลยครับจะเสียเวลา
ข้อที่เจ็ดนะ
จะเป็นแชมป์แล้ว
มันไม่เสียเวลาเลย เฮ้ย
ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
ที่อะไรวะ
เฮีย
ไอ้เฮียอะไรวะเนี่ยสามเหลี่ยมทองคำ
โอเคตอบไปพี่เต้
เออเดี๋ยวคิดกันเออ อ่านดีกว่า
โอ้โหเหี้ยหมดโอกาสแล้วนะพี่เต้แย่มาเนี่ย ตอบโชว์ไปวะ
อ่า เบอร์ สิบหก
เหลือสิบหกนะ เออ
ฮะ
เหี้ยอะไรไหม
อะไรวะเนี่ยเออเบอร์
เอาว่าจะผ่านเอาเมื่อกี้
ผ่านผ่านผ่าน
ผมไม่
อ๋อไม่ได้ยิน
โอเคพี่เวิร์ด
เออเบอร์เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่ง ปึ๊บ อือโอ้ยเฮียเห็นอย่างอย่างนี้ต้องตอบแล้วไอ้เฮีย
อ๋อ
มันมีอันเดียวพี่วุฒิ
ฮะ ใช่สมองกูตอนเนี้ยรอยหยักไม่มีแล้วเนี่ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
ผ่านไหม ทำไมกูไม่ทำอย่างนี้มาทุกข้อไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง ไม่ผ่านผ่านไม่ไม่ได้คิดไม่ออกเลยไม่มีอะไรในหัวตอนเนี้ย
โอเคพี่ได้
อ๋อ เบอร์สิบสามครับ
สิบสามนะปึ๊บ
เออผมขออนุญาตผมขออนุญาตแป๊บนึง
อุ้ย
พวกคุณเชื่อไหมตอนเนี้ยเราแบบ
เฮ้ย
อุ้ย
ทำหน้าตาปวดหัวมากกว่าตอบไอ้ทายไปเรื่อยในอื่นอีกอะ
อะไรวะเนี่ย
ของไม่ง่ายจริง
อันนี้หินเลยนะเนี่ย
อ๋อ นี่เลยตรงเนี้ย
หินเลยหินหรือเปล่าหินหรือหินหรือหิน
ไม่ได้เหรอผ่านผ่านผ่าน
เฮ้ย
ไม่ได้
โอเคโอกาสอยู่ที่โมจิแล้วนะ ในรอบสุดท้าย
ข้อสิบสี่ครับ
ข้อสิบสี่นะโอเคเปิดข้อสิบสี่ ปึ๊บ
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
มันก็แค่เอา
เหี้ย
เติมสามเหลี่ยมให้ไม่ครบอ่ะ
อืม
ตอบดิโว้ โว้ตอบเลย
รอบสุดท้ายนะยังไงก็ต้องตอบพี่เต้เพิ่งไม่ตอบไปเมื่อกี้
สามคะแนนรออยู่ สามคะแนนรออยู่โมตอบ
ไม่รู้อ่ะผ่าน
<laughs> พี่วุฒิ โอกาสมาแล้วพี่วุฒิโอกาสชนะ
โอ้โหไม่ได้เลยจริงๆว่ารอบเนี้ย
ต้องเปิดอะต้องเปิด
ไม่ได้เลย ไม่ได้ปวดสิบห้าแล้วกันคิดว่าสิบห้านี่ชัดสุดละ
เจียเบอร์สิบห้านะเริ่มโอ้โหเหี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไปฉายย่อส่วน
อันนี้ตอบเลยเหรอ
ไปฉายย่อขยายส่วน
เฮ้ยตอบมาสักซี่หนึ่งเฮ้ย
ก็มันก็ เออไปฉายย่อส่วน
โอเคตอบไปฉายย่อส่วนนะ
อืม
โอเคไปฉายย่อส่วนเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับไปฉายย่อส่วนนะ
ยังไงวะ หนูโอ้ยเหี้ย
ไหนไหล
เนี่ยนะ
<chuckles>
อันที่เพิ่งเปิดเห็นเราคือรองเท้าเลย
อ๋อ
<laughs> ไอ้ที่เปิดเห็นเองนี่คือโรงงานไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเหรอ
โอ้โห
พี่วุฒิบอกไปสามคะแนนนะข้อเนี้ย
มึงเอาตรงไหนมาเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ไง
หนูเหรอ
อ่าเดี๋ยวนะ ไม่เนี่ยตรงหัวเนี่ยตรง
เห็นไหม
อ๋อ
มืออันนี้เท้าไง อะไรเป็นได้เป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ
บอกแล้วว่าสิบห้าน่ะชัดสุดสิบห้าน่ะ
โคตรหลอกตาเลยตรงเนี้ย
<laughs>
มันมาเปิดถูกอันเว้ยถูกไฟฉายย่อส่วนพอดี
ไม่ไม่นี่คือคือบอกแล้วคือแบบมันเป็นแบบมันมันรู้สึกเหมือนแบบตรงเนี้ยคือคำตอบแล้วคือพวกนั้นมันน่าจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะไหม
โอเค นี่มันผิด
Wow.
มันนี่ให้กับบักเต้ยอ่ะ
พี่เต้น่าตอบมาอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่รู้กูกูไปดูนู่นไงนั่นแหละที่อะไรก็ไม่รู้
โอเคคะแนนเป็นไงแล้วเนี่ย โอเคโอเคสรุปคะแนนนะก็ก็จบไปแล้วนะก็คือพี่วุฒิมีห้าคะแนนโมจิสามคะแนนและพี่เต้หนึ่งคะแนนนะ และการ
โอ้โหไฟ
ทายไปเรื่อยในรอบนี้ก็ อี พี นี้เปิดจิ๊กซอว์นะ Doraemon ก็เป็นพี่วุฒินะที่เป็นฝ่ายชนะไป เฮ้ยไม่มีใครตบมือเลยเหรอ่
นี
ตบมือไว้
ไม่ไฟเสียไหมเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
ผมบอกเลยว่า Doraemon นะผมดูมันแต่เด็ก
Doraemon อะนะ
เรียกได้ว่าคนอื่นอาจจะดู
ผิวเผิน
มาสค์ไรเดอร์ต่างๆแต่ผมนี่คือ Doraemon นี่อยู่ในดวงใจ
อ๋อ
เออแต่ถ้าคุณไม่ได้คะแนนโบนัสคุณคะแนนเท่าผมเลยนะ
แล้วโดเรมีเหรอ
นี่แพ้ก็คือแพ้จะหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งไม้จะหนึ่งคะแนนหรือสองคะแนนหรือสิบคะแนนชนะก็คือชนะ
แต่ถ้านับเป็นจำนวนข้อก็สามข้อเท่ากันนะคุณ
เอาอีกแล้วเขาเขามีปัญหากับผมอีกแล้ว ถ้าเขาอยากจะ
เอาพี่เต้ พี่เต้เป็นไงครับมีอะไรจะขัดรอบสองไหมคุณได้มาหนึ่งคะแนนที่แย่งข้อแบบแชมเปี้ยนชิพเขาไปคนละข้ออะ
เหมือนว่าจะเป็นของผมอยู่แล้วไงไอ้แชมเปี้ยนชิพไง
โอ้ โหอะไรวะเนี่ย
เอ้ยแต่ข้อนั้นคือจินตนาการแม่งไปไกลมากคิดไม่
ไปแยกมันมา
เออไปไกลจริง
ถึงจริง
ข้อไหนอะ
แบบ
ประตูอะนะ
ไอ้ที่ไหนก็ได้เออ
ๆเออ
ไม่มีใครตอบได้สักคนแล้วเปิดป้ายก็ไม่ตรงเลยนะแล้วตอบได้
ที่ มึงรู้ไหมรูปตรงกลางกูเอามาจากไหนกูไปพิมพ์ว่าไอ้ขอภาพหาดทราย
何？
แล้วกูเอามาแปะตรงกลาง
ดูมันทำเร็ว
กูจะสื่อว่ามันเป็นเป็นประตูไปที่ไหนก็ได้ไง
อืม
มันก็ไปที่ไหนได้เกิน
ก็จริง
มึงดูนี่ตรงนี้กูนึกว่ามันเห็นไอ้นี่นะเว้ยตอนแรกอะเห็นขอบตรงเนี้ย
ไม่เห็น
อ๋อ
นี่ก็เห็นประตูขอบขอบเองข้างล่างเนี่ย
เนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
มันเป็นป้ายป้ายบอกทาง
โอ้โห
มั่วซั่วแล้วมันก็ตอบได้โอ้โหพกชิบหายเลย
เออมั่วซั่วแล้วมันตอบได้มันดมกาวทุกคน
ก็เป็นพี่บ๊วนนะชนะไปด้วยคะแนนห้าต่อสามต่อส้องไอ้ต่อหนึ่ง
โอ
แกปิดคลิปหน่อยพี่บ๊วนใครก็ได้ปิดคลิปสักคน
เดี๋ยวผมปิดคลิปเอง
นะ
คือถ้ารอบนี้พวกคุณคาใจห่างกันหนึ่งคะแนนสองคะแนนสามคะแนน
อืม
ครั้งหน้ามาแข่งกับผมได้ เรื่องนี้ผมแชมป์ ผมแชมป์ฟังไว้ผมแชมป์ครับผม
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูรายการของเราครับ
ของ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ของผมยังสองคะแนนนะ
อะไรนะครับผม
ของผมยังหนึ่งหรือสองคะแนนนะแต่บางคนนี่ห่างไปไกลเลยนะ
ไม่มันมี แบบแล้วข้อที่ได้เขาก็เหมือนเขาฟลุกด้วยนะครับผม
ไอ้พวกหลอกกูรู้ดี
มั่ว มั่วซั่วมากครับผมก็ฝากติดตามพวกเราช่องเรื่อยเปื่อยไดอารี่ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับผมมีคลิปดีๆอย่างนี้ เราทำคลิปอย่างต่ำต่อสัปดาห์แน่ๆ ให้ทุกคนได้สนุกกัน
โอ้โห
สำหรับวันนี้พวกเรา เรื่อยเปื่อยไดอารี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับผม
กัน